อ่าสวัสดีครับ จากคลิปแรกเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับการดุลสมการ รีดอกซ์ โดยใช้เครื่องปฏิกิริยาแล้ว แล้วก็ใช้แบบเต็มเซลล์หรือว่าเรียกใช้เลขออกซิเดชันไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการใช้เลขออกซิเดชันอย่างเดียว แบบเต็มเซลล์อย่างเดียวนะครับ ในรูปแบบของปฏิกิริยาที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ รูปแบบหลายๆรูปแบบเนี่ยมันจะมีการวิธีการคิดที่แตกต่างกันเนาะเพื่อให้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้นในการคิดในเรื่องของการดุลสมการ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในกรณีที่สารตั้งต้น มีจำนวนอะตอมมากกว่าหนึ่ง เช่นสารตั้งต้นมีเลขห้อย ดูอันนี้ครับ A ห้อยสี่ บวกกับ บี สี่ บวกไปเป็น เอ ห้า บวกบวกกับ B วิธีการนะครับ ให้เอาเลขห้อยนั้นๆน่ะคูณกับเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงไปของตัวมันเอง ยังไง อ่าดู A ตัวนี้ A ห้อยสี่ เป็นธาตุอิสระ ไม่มีประจุ เลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปเป็น ห้า บวก เลขออกซิเดชันก็คือบวกห้า ศูนย์ไปเป็นบวกห้าก็คือเพิ่มขึ้นห้า ต่อไป B สี่ บวก เลขออกซิเดชันก็คือบวกสี่ ไปเป็น B เฉยๆ เลขออกซิเดชันศูนย์ ก็คือลดไปสี่ ถ้าหากเราใช้วิธีการเดิมคูณไขว้เลขออกซิเดชันเลยเนี่ย มันจะดุลได้ยากกว่าเดิมนะครับสำหรับกรณีแบบนี้ ดังนั้นจะมีทริคเล็กน้อยก็คือ หนึ่ง คือถ้าหากเราสังเกตเห็นธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเนี่ย มันมีเลขห้อย ถ้าหากเลขห้อยนี้อยู่ทางฝั่งสารตั้งต้น ให้เอาเลขห้อยคูณกับตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงไปของมันเอง ห้า คูณกับเลขห้อยของมันก็คือสี่ เท่ากับ ยี่สิบ เสร็จแล้วใช้วิธีการเดิมครับก็คือคูณไขว้ของ B เปลี่ยนแปลงสี่ เอาสี่มาคูณหน้าของ A หากอันนี้ใส่สี่ สี่ สี่ สิบหก ใช่ไหมครับ แสดงว่า A ตัวนี้ต้องใส่ สิบหก ฮะ แบบนี้ ของ A ได้ ยี่สิบ เอา ยี่สิบ ไปคูณหน้า B ฝั่งนี้ ยี่สิบ ฝั่งนี้ก็ ยี่สิบ เพราะ B ไม่มีเลขห้อย คราวนี้ลองมาเช็คอะตอมของธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน A ฝั่งนี้ สิบหก ฝั่งนี้ก็ สิบหก B ฝั่งนี้ ยี่สิบ ฝั่งนี้ก็ ยี่สิบ ประจุครับ ยี่สิบ คูณสี่ บวก ฝั่งนี้ก็บวก แปดสิบ ประจุฝั่งนี้ สิบหก คูณห้า ฝั่งนี้ก็บวก แปดสิบ เท่ากันหมด แบบนี้นะครับ ถ้าสารตั้งต้น คือธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเนี่ยมีเลขห้อย ให้เอาเลขห้อยไปคูณเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงไป เสร็จแล้วก็คูณไขว้กันเหมือนเดิม อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างจริงครับ ดูข้อ เจ็ด นะครับ ข้อ เจ็ด อันดับแรกก็คือต้องหาเลขออกซิเดชันของธาตุก่อนว่าธาตุตัวไหนบ้างที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับ อ่า เรามาดู เอช เอ็น โอ สาม H เป็นบวกหนึ่งอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ถ้ามันทำพันธะกับพวกอโลหะ ถ้าเราทำพันธะพวกโคเวเลนต์เป็นบวกหนึ่ง O ส่วนใหญ่คือลบสอง สามตัวก็เป็นลบหก แสดงว่า N ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ N ต้องเป็นบวกห้า ถูกไหมครับ บวกหนึ่ง บวกห้าเป็นบวกหก ลบหกเป็นศูนย์ มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางผลิตภัณฑ์ O ส่วนใหญ่ลบสอง สองตัวก็เป็นลบสี่ N ต้องเป็นบวกสี่ แสดงว่าตัว N เปลี่ยนแปลงไปหนึ่งนะครับ จากบวกห้าไปเป็นบวกสี่ก็คือลดไปหนึ่ง ต่อไป I ฝั่งสารตั้งต้นเป็นธาตุอิสระไม่ได้ทำพันธะกับใครก็เป็นศูนย์ เอช ไอ โอ สอง H บวกหนึ่ง O ลบสอง สองตัวลบสี่ I ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ก็บวกสาม บวกหนึ่งบวกสามได้บวกสี่ บวกสี่ลบสี่ได้ศูนย์โอเค จากศูนย์ไปเป็นบวกสามก็จะเพิ่มขึ้นสามคราวนี้ดูครับว่าธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันมีเลขห้อยไหม ถ้าไม่มีเลขห้อยก็คูณไขว้ได้เลยปกติ แต่ถ้ามีเลขห้อยมันจะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเลขห้อยมันอยู่ฝั่งสารตั้งต้น ถ้าเลขห้อยอยู่ฝั่งสารตั้งต้น วิธีการก็คือเราคูณด้วยเลขห้อยของธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนั้นเลย เลขห้อยก็คือของไอโอดีน เอาสองไปคูณฝั่งของไอโอดีน ก็เท่ากับหกนะครับ เลขห้อยถ้าหากอยู่ทางฝั่งสารตั้งต้น เอาเลขห้อยไปคูณกับเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงไปได้เลยของธาตุนั้นๆเนาะ เสร็จแล้วคูณไขว้ครับ คูณไขว้ของไอโอดีนหก เอาหกไปคูณหน้ากลุ่มของ N อันนี้ใส่หก อันนี้ก็ใส่หก โอเคนะครับ ของ N เปลี่ยนแปลงไปหนึ่ง เอาหนึ่งไปคูณไปคูณหน้ากลุ่มของไอโอดีน อันนี้ใส่หนึ่ง เมื่ออันนี้ใส่หนึ่งปุ๊บเนี่ย ไอโอดีนทางฝั่งสารตั้งต้นจะมีอยู่สอง ใช่ไหมครับ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ต้องใส่เท่าไหร่ฮะ ใส่สองครับ คราวนี้ เรามาเช็ค ธาตุที่เปลี่ยนแปลงและออกซิเดชันก่อนว่า มีอะตอมของธาตุทั้งทางฝั่งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เท่ากันหรือยัง N มีหกฝั่งนี้ก็มีหก ครบเท่ากัน I มีสองฝั่งนี้ก็สอง หนึ่ง สองเท่ากัน เสร็จแล้วดุลธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่ H กับ O อ่าไม่มี ต่อไปก็ดุล H กับ O เลยโดยโดยการดุล H ก่อนนะครับ H ฝั่งนี้มีหก ฝั่งนี้มีสอง ต้องเติมตัวเลขหน้าน้ำเท่าไหร่ครับถึงจะทำให้ H ของฝั่ง ผลิตภัณฑ์มีหกเท่ากับฝั่งฝั่งสารตั้งต้น อลองเติมดูก็ได้ครับเติมสอง สอง สอง สี่ สี่บวกกับสองนี่เป็นหกเท่ากัน เท่าแล้ว ต่อไปดุล O หก สาม สิบแปด ฝั่งนี้มีออกซิเจนสิบแปด ฝั่งนี้ครับสอง สอง สี่ บวกกับ หก สอง สิบสอง บวกกับสอง หนึ่ง สอง ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้สิบแปด แสดงว่าอะตอมของธาตุตอนนี้ครับคือเท่ากันหมดแล้ว อะตอมของธาตุเท่ากันหมดแล้วก็เสร็จ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาที่ทดออก เพื่อมันจะได้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น หนึ่งตัวนี้อาจจะไม่เขียนก็ได้ นี่คือสิ่งที่ได้ออกมานะครับนักเรียนลองทำเองในข้อแปดครับ อ่ะครับกรณีต่อไปนะครับเป็นกรณีที่ ธาตุที่เปลี่ยนแปลงและออกซิเดชันเนี่ยทางฝั่งผลิตภัณฑ์มีเลขห้อย วิธีการนะครับเราจะเอาเลขห้อย นี้เนี่ยคูณทั้งเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดยังไง มาดูนะครับสมมติของสมการนี้ครับสมการสมมุติ เอ ห้า บวกบวก B ไปเป็น เอ สอง บวกกับ บี สี่ บวก ปรากฏว่า A เปลี่ยนแปลงจากห้าไปเป็นศูนย์ก็เปลี่ยนแปลงห้า B จากศูนย์ไปเป็นสี่ก็เปลี่ยนแปลงสี่ เสร็จแล้วเราสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ธาตุที่เปลี่ยนแปลงและออกซิเดชันเนี่ยทางฝั่งผลิตภัณฑ์มีเลขห้อย วิธีการคือเราจะเอาเลขห้อย คูณทั้งเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลด คูณสอง จะได้สิบกับแปด ของ A ได้สิบเสร็จแล้วก็คูณไขว้นะครับ ของ A ได้สิบเอาสิบมาคูณหน้าของ B สิบอันนี้ก็ใส่สิบ ของ B ได้แปดเอาแปดไปคูณหน้ากลุ่มของ A ฝั่งนี้ใส่แปด เมื่อฝั่งนี้ใส่แปดแล้วเนี่ย ทางฝั่งของสารตั้งต้นจะมี A แปดตัว ฝั่งนี้ต้องใส่เท่าไหร่ฮะ ต้องใส่ สี่ ถูกไหมครับ จะต้องใส่ครึ่งหนึ่ง คราวนี้เช็คธาตุให้มันเท่ากัน A แปด ฝั่งนี้ก็แปด B สิบ ฝั่งนี้ก็สิบ ต่อไปเช็คประจุครับ แปด ห้า สี่สิบ ฝั่งนี้ก็สิบสี่ สี่สิบ บวกสี่สิบ กับบวกสี่สิบ เท่ากันนะครับ ในลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวลองมาดูโจทย์จริงๆครับ ในข้อเก้า ข้อเก้าเนี่ย โอ้โห อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย คราวนี้ครูมีทริคให้นิดนึงฮะ นักเรียนลองดูตัว เอส โอ สี่ เนี่ย เป็นอนุมูลกลุ่ม ซึ่งมันพบอนุมูลกลุ่ม เอส โอ สี่ นี้ทั้งทางฝั่งของสารตั้งต้นและก็ผลิตภัณฑ์ฮะ หากเจอกรณีแบบนี้เนี่ย เรามอง เอส โอ สี่ เป็นอนุมูลกลุ่มได้เลย เอส โอ สี่ สองลบ ถูกไหมครับ เราใช้ลบสองเป็นเลขออกซิเดชันของทั้งก้อน เอส โอ สี่ ได้เลย เนาะ อ่ะ คราวนี้ให้ทายว่าธาตุไหนน่าจะเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันมั่ง ครูมองปุ๊บเนี่ย ครูจะขอตอบว่า Fe กับ Mn เพราะเป็นธาตุ transition ที่น่าจะเปลี่ยนแปลงในออกซิเดชันเนาะ K นี้เป็นหมู่หนึ่งบวกหนึ่งอยู่แล้ว อ่ะ เรามาหาของ Fe กับ Mn ดูก่อน เอส โอ สี่ เรามองเป็นอนุมูลกลุ่ม ถูกไหมครับ ลบสอง แสดงว่า Fe ก็คือบวกสอง ต่อมาฝั่งนี้ ขออนุญาตลบกัน ฝั่งนี้ครับ เอส โอ สี่ หนึ่งโมเลกุลคือลบสอง มีทั้งหมดสามก็เป็นลบหก แสดงว่า Fe สอง ทั้งก้อนก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ บวกหก ถูกไหมครับ Fe ตัวเดียวก็ต้องเป็นบวกสาม เวลาคิดเลขออกซิเดชันเราจะคิดของธาตุหนึ่งอะตอมเนาะหนึ่งตัว จาก Fe บวกสองไปเป็น Fe บวกสาม เลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงไปหนึ่ง เพิ่มขึ้นหนึ่ง ต่อไป มาหาของ Mn ในโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตตัวนี้ K หมู่หนึ่งอยู่แล้วหมู่หนึ่งบวกหนึ่งเสมอ O ส่วนใหญ่ลบสองมีกี่ตัว สี่ตัวก็เป็นลบแปด Mn ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ บวกเจ็ดอ่ะฝั่งนี้ครับ ฝั่งของผลิตภัณฑ์ เอส โอ สี่ เรามองเป็นอนุมูลกลุ่ม คือลบสองใช่ไหมครับ ประจุของ เอส โอ สี่ คือสองลบ เลขออกซิเดชันมันก็คือลบสองดังนั้น Mn ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ บวกสอง จากบวกเจ็ดไปเป็นบวกสองก็ลดลงเท่าไหร่ครับ ลดลงห้า ถ้าธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันไม่มีเลขห้อยอะไรเลยเนี่ย เราก็คูณไขว้ได้เลย จบแล้วก็ดุลไปดุลมาตามหลักการดุลทั่วไป แต่พอมีเลขห้อยเนี่ย ก็คือมีวิธีการคิดทำให้ง่ายขึ้น คราวนี้เรามาดู Fe มันมีเลขห้อยอยู่ทางฝั่งของฝั่งของอ่าผลิตภัณฑ์ ถ้าเลขห้อยอยู่ทางฝั่งผลิตภัณฑ์ เอาเลขห้อยคูณเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดได้เลย จะได้ว่าอันนี้เท่ากับสิบ แล้วก็สอง จากนั้นคูณไขว้ครับ คูณไขว้เหมือนเดิม ของ เอฟ อี สอง เอาสองไปคูณหน้ากลุ่มของ เอ็ม เอ็น อันนี้ใส่สอง ครูขอเปลี่ยนสีปากกา อันนี้ใส่สอง อันนี้ใส่สอง โอเคเนาะ ของ เอ็ม เอ็น สิบ เอาสิบไปคูณหน้ากลุ่มของ เอฟ อี อันนี้ใส่สิบ พอใส่สิบปุ๊บเนี่ย เอฟ อี ทางฝั่งสารตั้งต้นจะมีสิบอะตอม ถูกไหมครับ ทางฝั่งผลิตภัณฑ์ เอฟ อี ห้อยสอง ก็ต้องใส่ ห้า ห้า สอง สิบ เนาะ ต่อไป ต่อไปครับ เช็ค อะตอมของธาตุที่เปลี่ยนแปลงและออกซิเดชันว่าเท่ากันหรือเปล่า เอฟ อี สารตั้งต้น สิบ ผลิตภัณฑ์ ห้า สอง สิบ เท่า เอ็ม เอ็น สารตั้งต้น สอง ผลิตภัณฑ์ สอง เท่า ต่อไปครับ เช็คธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่ O กับ H คราวนี้เนี่ย เมื่อกี้เรามอง S อยู่ในกลุ่มของ เอส โอ สี่ ถูกไหมครับ อ่ะ กูขอลบให้มันเห็นชัดขึ้น อ่ะ เมื่อกี้เรามอง S อยู่ใน เอส โอ สี่ ดังนั้นเรามองมันเป็นอนุมูลกลุ่ม เช็คมันทั้งก้อนเลยครับ เช็คมันทั้งก้อนได้เลย ถ้าหากมันมีอนุมูลกลุ่มทั้งทางฝั่งสารตั้งต้น และก็ผลิตภัณฑ์ เช็คเป็นอนุมูลกลุ่มทั้งก้อนได้เลยนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้มี สิบ บวกกับ หนึ่ง สิบเอ็ด ฝั่งนี้มีเท่าไหร่ ห้า สาม สิบห้า บวกกับ สอง หนึ่ง สอง บวกกับ หนึ่ง เท่ากับ สิบแปด เอส โอ สี่ ทางฝั่งผลิตภัณฑ์มี สิบแปด โมเลกุล เนาะ ทางฝั่งสารตั้งต้น อันนี้เรายังไม่ได้ดุล ยังใส่เลขตรงนี้ได้อยู่ ต้องใส่เลขอะไรครับ ถึงจะได้เท่ากับ สิบแปด เท่ากัน ก็ใส่ แปด ใส่ แปด สิบคูณหนึ่งได้ สิบ บวกกับ แปดคูณหนึ่งได้ แปด สิบแปด เท่ากันละ อ่า ถ้าไหนมี มี อ่า อนุมูลกลุ่มที่เหมือนกันทั้งทางฝั่งสารตั้งต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ เรามองเป็นก้อนไปได้เลยนะครับ ต่อไป เอส โอ สี่ เท่าแล้ว Fe เท่าแล้ว Mn เท่าแล้ว ดูธาตุอื่นๆต่อครับ ที่ไม่ใช่ H กับ O เนาะ H กับ O เราไปดูสุดท้าย K อ่า K ฝั่งนี้มีสองอุ้ย ฝั่งนี้มีสอง ฝั่งนี้ก็มี ห้อยสอง เท่ากัน หมดครับ ต่อไปเหลือ H กับ O เช็ค H ก่อนนะครับ ฝั่งนี้มี แปด สอง สิบหก ฝั่งนี้ อ่า ทำไงให้เป็น สิบหก ครับ ก็ใส่ แปด ฝั่งนี้ แปด สอง สิบหก ฝั่งนี้ก็ แปด สอง สิบหก H เท่า ต่อไปสุดท้ายคือเช็ค O คราวนี้ O เนี่ย เราจะไม่เช็ค O ของ เอส โอ สี่ แล้ว เพราะว่า เอส โอ สี่ เรามองเป็นอนุมูลกลุ่มเป็นก้อนแล้ว ถูกไหมครับ เราจะเช็ค O ตัวอื่นๆที่ไม่อยู่ในอนุมูลกลุ่มนี้ ก็คือตัวนี้ สอง สี่ แปด ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ตัวนี้นะครับ ก็คือ แปด หนึ่ง แปด O ก็เท่า เสร็จแล้วครับ วิธีการมีแค่นี้ ดังนั้นหลักการก็คือ ถ้าหากธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเนี่ย มีเลขห้อยอยู่ทางฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับ ให้เอาเลขห้อยคูณทั้งเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลด แล้วก็คูณไขว้ จากนั้นก็คือดุลสมการปกติได้เลยนะครับ มันจะทำให้การดุลสมการง่ายขึ้นเนาะ อ่ะลองทำเองครับ ข้อสิบ ข้อสิบเนี่ย ครูมีไกด์ให้นิดนึง นักเรียนจะสังเกตเห็นอนุมูลกลุ่มเป็นมี เอส โอ สี่ มี เอ็น โอ สาม แต่ว่า เอส โอ สี่ เนี่ยเราจะพบทั้งทางฝั่งสารตั้งต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ โอเค เรามองเป็นอนุมูลกลุ่มได้ แต่ เอ็น โอ สาม เนี่ยมันมีแต่ฝั่งสารตั้งต้นอย่างเดียว ฝั่งผลิตภัณฑ์มันเป็น เอ็น โอ ถ้าครูทายเนี่ยครูทายว่าตัว N เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและออกซิเดชัน เราจะต้องเจาะตัวนี้นะครับ เราจะมองเป็น เอ็น โอ สาม ไม่ได้ เราก็ต้องมองเป็นทีละตัวเนาะ หาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงไปของ N โอเค ลองดูครับ